เดี๋ยวเราที่จะเสกยีราฟให้คอยาวนะคะ
ทำให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว ยีราฟคอยาวมากเลย หดคอเข้าไปได้ไหมคะ โอ้ย ยาวอีกรอบหนึ่งค่ะ ว้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเล็กๆของเด็กหัวอย่างทีชเช่อ ชาแนล กันอีกแล้วนะแก วันนี้น้องทีเชอร์จะมาพาเพื่อนๆทำกิจกรรมกันนะคะ
ค่ะเนาะน้องทีเชอร์ไม่ได้ทำคลิปนานรู้สึกว่าจะเพี้ยนเพี้ยนไปแล้วนะคะ <laughs> หากิจกรรมที่น้องทีเชอร์จะทำก็คือ
นิทานเพื่อนรัก
นิทานเพื่อนรักนะคะ เรื่องของตัวเล็กนะคะ เอ้ย มีกระเป๋าอะไรด้วยเนี่ย น่ารักจังเลยอะโอ้กระเป๋า
อาจารย์
กระเป๋ากระต่ายน้อยใช่ไหมคะ อาการให้เหรอ ให้หรือว่าให้ยืม
ให้ยืน
ทีเชอร์ดูอ่านนิทานเพื่อนรักให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ อ่านให้เพื่อนๆฟัง เรื่องตัวเล็กนะคะ อันนี้ตัวอะไรลูก
หนอน
ไส้เดือน
ไส้เดือนตัวเล็กกว่าลูกเจี๊ยบ
อ่าเปิดหน้าต่อไป อะไรอีกคะ
ลูกเจี๊ยบตัวเล็กกว่าลูกแมว
ค่ะ เปิดได้ไหมคะ อ่าหน้าต่อไป
ลูกลูกลูกแมวตัวเล็กกว่าเล็กมาล่ะ
อ่ากว่าเล็กกว่าลูกลา
ลูกลา
อะไรอีกคะ
ลูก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 ลาตัวเล็กกว่าลูกยีราฟ
อ่าลูกลาตัวเล็กกว่าลูกยีราฟ อะไรคะ ซึ่งตัวใหญ่กว่าลูกสัตว์ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกยีราฟตัวใหญ่ที่สุดเลย เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ไส้เดือน อันนี้ลูกเจี๊ยบ อันนี้ลูกแมว อันนี้ลูกลา อันนี้ลูกยีราฟ อ่ะ เปิดหน้าต่อไป
Okay.
อะไรคะ แม้ว่าลูกยีราฟจะไม่ได้ตัวใหญ่เท่ากับพ่อและแม่ของเขา โอ้โห ดิเชอร์ดูลูกยีราฟดิคะ คออยู่ตรงนี้เองใช่ไหม ลูกยีราฟตัวใหญ่มากเลย อ่ะ เปิดหน้าต่อไป อะไรคะ แต่เขาก็ใหญ่กว่าลูกหมาหลายใหญ่กว่าไหมคะ
ม้าลาย
นี่เนาะหัวถึงนี้ อันนี้หัวถึงตรงนี้เองใช่ไหมคะ ต่อไป ซึ่งลูกม้าลายก็ตัวใหญ่กว่า
ลูกหมา
อ่า ลูกหมา ลูกหมาก็ตัวใหญ่กว่า
ลูกหนู
ลูกหนู
ลูก
ลูกหนูก็ตัวใหญ่กว่า ลูกหมัดตัวจิ๋วนะคะ
ลูกหมาตัวจุกจี๊ด
เออ ใช่ ลูกหมัดตัวนี้นะคะ
มองไม่เห็น
ซึ่งนี่ไงลูกหมัดตัวนี้ที่มันมีมือชี้อยู่นะคะ ซึ่งลูกหมัดก็ตัวเล็กกระจิตริดจริงๆนะคะ ตัวเล็กจนฉันมองไม่เห็นเลยแหละว่า ตัวเล็กจนฉันหามัน
ไม่เจอ
ไม่เจอ แล้วนะคะ จบยังคะ
จบแล้ว
จบแล้วนะคะ
โอ้ยยังไม่จบ
อ่า ลูกหมัดหายไปไหนแล้วนะ โอ้ ทุกคนช่วยกันหาลูกหมัดใหญ่เลยนะคะ อ่า ตอนนี้ที่เชื่ออ่านนิทานจบแล้วนะคะ อันดับต่อไปพวกเราจะทำอะไรคะ อันดับต่อไปพวกเราก็จะทำประดิษฐ์ตัวยีราฟกันนะคะ
Okay.
มามีกำลังจะตัดแล้วนะคะ ตัดไปได้หน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราตัดต่อให้เสร็จนะคะ ตัดตามรอยเส้นทึบแล้วเราก็จะพับตามรอยเส้นประกันนะคะ
Okay.
โอเค อันนี้มามีตัดได้หนึ่งชิ้นส่วนแล้วค่ะ เดี๋ยวอันต่อไปนะคะ มามีจะตัดชิ้นส่วนอันนี้ค่ะ ที่เป็นตัวของคอยีราฟนะคะ
แล้วขามันหายไปไหนอะ
ก็มันอยู่ข้างล่างไงลูก เหมือนเดิมค่ะ ตัดตามรอยเส้นทึบ พับตามรอยเส้นประนะคะ
ทำไมเราต้องตามรอยเส้นปาก
ก็เขาออกแบบมาให้พวกเราแล้ว ถ้าเราถ้าเราไม่ตัดตามเขาเดี๋ยวมันไอ้นี่
ทำไมมามีโต มันไม่สวย
เดี๋ยวมันไม่ได้ค่ะ ถ่ายไว้ตรงนี้ ที่จะบรรยายเพื่อนๆฟังสิว่าเรากำลังทำอะไร บอกเพื่อนๆว่าเรากำลังทำอะไร
กำลังตัดอยู่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ แบบนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพับกันค่ะ อ่ะโอเค เราจะพับกันนะคะ พับตามรอยปะนะคะ รอยปะเป็นสีแดงๆนะคะ มองเห็นชัดเจนเลย
เป็นเลือดเลย
ใช่ แต่รอยปะมีหลายที่พวกเราก็ต้องพับหลายอันหน่อยนะ พอ teacher ทำเสร็จ teacher ก็ต้องเอายีราฟนี้ไปส่งคุณครูใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ มามีพับเสร็จหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะ มามีก็จะติดกาวแล้วนะ โดยที่มามีเนี่ยจะใช้กาวอะไรคะ
เหม็น
นะ teacher จะเห็นกาวยูฮูติดนะคะ
แบบเหม็น ยูฮู
อ่า นะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่าให้ติดส่วนไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นส่วนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีคำว่าทากาวอยู่นะคะ เราก็จะทากาวลงไป
โทอาทากาวกาวทากาว
ทออาทากออาวกาว
ทออาทาวาอาวกาว
กออาวกาว
กออาวกาว
ทากาว
ทากราว
เนาะ ตรงไหนมีคำว่าทากาวเราก็จะทาส่วนนั้นนะคะ ตรงไหนไม่มีเราห้ามไปทานะ เดี๋ยวผิด ตอนนี้นะคะ หม่ามีพับส่วนที่เป็นหัวเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นสองด้านที่เหมือนกันแบบนี้นะคะ อันดับต่อไปหม่ามีก็จะพับในส่วนของที่เป็นตัวนะคะ โดยแปะพับเข้ามาหากันในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ส่วนหัวเราก็แปะแบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นตรงเนี้ยเราก็เอาไว้ข้างในที่มีคำว่าทากาวแล้วเราทากาวแล้วเราก็ไว้ข้างในนะคะ
ทออาทากอกาวทากาว
อ่า นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วส่วนตรงนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อต่อระหว่างหัวกับตัวเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ อืม นะคะ โดยตรงเนี้ยเราจะไม่ต้องติดกาวนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เพิ่มความสูงของตัวยีราฟได้นะคะ พอเราสอดตรงนี้เข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นว่าอ่ายีราฟของเราเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
แต่ว่าน้องจะเชื่อลองขอออกแล้วนะคะ อุ้ยออกยาก
ดึงดีคะดึงแรงๆโอ้ยยีราฟตัวคอยาวคอยาวมากเลยค่ะ โอ้โหเจ๋วจังเลย โอ้ยยีราฟที่ชื่อคอยาวมากๆเลย